โอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับช่อง AKR อีกแล้วเช่นเคยนะท่านผู้ชม วันนี้ช่อง AKR ก็จะมาเปลี่ยนแนวบ้างนะท่านผู้ชมปกติสอนตัดต่อวิดีโอแล้วก็ทำเนื้อเพลงนะท่านผู้ชม วันนี้ช่อง AKR ก็จะมากินข้าวนะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพูดภาษาถิ่นหนึ่งวันนะท่านผู้ชม โดยปกติแล้ว YouTube เขาให้พูดภาษากลางนะท่านผู้ชม โอเค จะพูดภาษาถิ่นแล้ววันนี้ก็จะมากินข้าว ซั่วไอ้ซั่วข้าวปุ้นนะท่านผู้ชมเพื่อไม่การเสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลย โดยจะมีเชฟแม่อ่อนนะท่านผู้ชม เป็นคนจัดทำนะท่านผู้ชมไป
มันเร็วโพด
Let's go
กินข้าวกินข้าวกินข้าวซั่วบักหุ่ง
พูดภาษาถิ่นนะท่านผู้ชมอย่าลืมวันนี้พูดภาษาถิ่น
โอ้ย มันบ่ถนัด ใช้มือหรอก
นี่นะท่านผู้ชม
เก้าอี้หัก
เก้าอี้ฮัก
มันบ่แม่นดอก
ยอดวิวทั้งเบิร์ทั้ง20,000กว่าหรอ
บ่
อืมเอาบักหุ่ง
เรื่องทั้งเบิร์ทั้งสอง20,000กว่าหรอ
ซั่ว ซั่วข้าวปุ้น ข้อไก่
อันนี้จะเอาแบบเอา อันนี้จะเอาลงเฟซบุ๊กนะท่านผู้ชม สามารถติดตามเฟซบุ๊กของแม่ออได้ที่ว่าการที่มาถึงกลุ่มนะท่านผู้ชมเป็นชื่อเราเอง
ก็
เว้าเรื่องผีมันจั่งสยองขวัญ
เรื่องนี้เรื่องนี้
ติดตามแต่การกิน
ติดตามนะท่านผู้ชมมีคลิปการกินบ่อยๆ
เว้าเรื่องผีแล้วก็มีหลักฐานจริงนะพ่อหนูยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายจะเล่าให้ฟัง
อร่อยมากนะท่านผู้ชม
ณ กาลครั้งหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช
แบบ
พ.ศ.
อ๋อก็ต้องเอาหนาวกล่องนะเพชร
2529
ว่ากล้องตัวคนกินอยู่ ใส่มือเอา
พ่อหนูได้ไปใส่หน่วง
มันบ่ถนัด
ทุกคนรู้ไหมว่าหน่วงเป็นยังไง มีขาเกล็ด มีคันหาบ มีคันหาง
โอ้ยยังว่ามันเข้าไปในกล่องนั่น
เว้าไปแล้วเนาะ
แซ่บ
มันคลิปรีวิวกินนี่จักว่าคลิปรีวิวกิน รีวิวการกิน ถ้ากินอิ่มแล้วก็จะปิดกล่องนะท่านผู้ชมโอเค
อันนี้มันง่ายๆโพดมัน
กินเขาแรงกินเขาแรงนะท่านผู้ชมกินข้าวแรงค่ะข้าวแรง
ไผเฮ็ดก็ได้ เราต้องยกเมฆทั้งห้าจั่งมาวางตึบเทื่อเดียวนะ เราร่ายไปซะก่อนเนาะ
ท่านผู้ชมตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็261คนแล้วนะท่านผู้ชม
เอาก็ฮ้อนฮ้อน
เราจะไปถึง 1,000 ซับนะท่านผู้ชมโอเค
ข้อไก่
ยอดวิวรวมทั้งหมดของช่องก็28,000แล้วได้จะเข้า30,000แล้วนะท่านผู้ชม ง่วง
ยอดวิว การกินนี่บ่
บอลงานให้คลิปต่อวิดีโอยอดวิว20,000กว่าหรอ รอวิวถึง1,000ยังเปิดสั่งให้แบบ อร่อยมาก
มันบ่ถนัดใช้มือดีกว่ามันจั่งถนัด
ทำมาจากเชฟแม่ออนเลยนะท่านผู้ชมอร่อยมาก อร่อย
เอาเงินพ่อน่ะเหรียญต่างๆน่ะไปลงนี่ยอดวิวถ้าเงินเหรียญเกิดพ.ศ.ท่านนี้นะคะ นี่เป็นเงินนะคะแต่ไม่ขายนะ
เสียงหน้า
อัดมาแล้วจักนาที
ให้หน้าหาจึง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 
อัดมาแล้ว3 นาที คลิปเราจะเอา10นาทีพอนะท่านผู้ชมจะยาวเกิน
เสียดายเงินพ่อมีฮอดม้าสองตัวมีฮอดพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเพิ่นขี่ม้า
กินข้าวนำกับเนี่ย
พระราชินี
ตอนโทรศัพท์ตื่นมาถ่ายรูปไว้เนี่ยบ่มีรูปปกคลิปนะคะ
ก็เหรียญ5 บาทเหลี่ยมเหรียญ2 บาทเหลี่ยม
ลืมอัดคลิปตอนเฮ็ดซอยจุ แสบฟังลืมถ่ายคลิป ซื้อปกคลิปกับสาวกินซอยจุจังสิ สาวกินซอยจุ กล่องมันอยู่ไสวะ อุ๊ยผู้ชายทักหาบักต้น กล่องมันบ่งามบาด
แกถ่ายคลิปกินข้าวไผก็เฮ็ดเป็นเนาะ
FC บ่าวเฒ่า
FC อาหากินเตอะ ค่อย
บ่าวเฒ่ากินซอยจุ
ก็มีแต่หมู่เจ้าของแหละโพสต์
กินข้าวอีสานบ้านเฮา
เมียนบ่าวเฒ่ากินซอยจุ
กินตำบักหุ่งซั่วข้าวปุ้น ยามมื้อแลง
บ่าวเฒ่ากินซอยจุ รูปขึ้นหน้าปก กล่องเตือนมันบ่งามเลย เจ๋ระดับเจ นี่ โอ้โห ได้คลิปแบบงามนี่ หน้าปก สวย โอเคนะทุกคน ไปเกิดก็ซื้อมาให้พี่พี่พอเว้ย ซื้อมากับพี่น้องตัวนี้ประมาณ500 บาทนะท่านผู้ชม
500เลย 1,500
ถ้าถูกถ้าเพียงก็คอมเมนต์มาเลยนะท่านผู้ชม
3,000 บ่แม่นบ่ เออ
3,000ว่า เอาต่ำๆไปก่อนไม่ถึงว่าเขาซื้อถูกๆไปก่อน
อ๋อลักษณะไก่ป่าเนาะ
เอาเขาเจ้าซื้อ
ต่อไป หายาก
หายากต้องจับบักหญ้ามันบ่ได้คือไก่บ้านเด้สิหางบ่วงน่ะได้โลด
มันบ่มีเดี๋ยวนี้มันแทบสิหายากแล้วอีหลีมันบ่มี
เขาอ้อมน้อมก็มีจ้าแต่หูขาว
คิดว่ากี่นาที 5 นาทีแล้ว
มันน้อม ตะอ้อมอ้อมมี เอาพ่อขอให้แล้วอาจารย์ไปเอาเด้อเอามื้อใดก็ได้เท่าเดียวนี้บ่ได้ไปเอา
มันสิเอายากเถอะ
จอยมันบ่แพงเลย
งั้นเผ็ดนะท่านผู้ชม
มันให้อยู่คู่หนึ่งว่าตัวผู้หนึ่งตัวแม่หนึ่ง
พอดีกิน
ตาไปเอาเด้ออ้อมให้ซื่อๆเอออ้ายบ่ให้ซื่อๆดอกอ้ายสิมี
ซั่วข้าวปุ้นตอนค่ำ ถ้าฝนบ่ตกค่ำก็คงสิบ่ได้กินนะท่านผู้ชม
ทิปนวมให้อยู่จักร้อยสองร้อยก็แล้วแต่ไอ้ตานะค่าข้าวค่าน้ำ
อันนี้ใส่ตีนไก่ ตีนไก่ตีนไก่ <laughs> ตีนไก่ตกคอกตาย
เขายิงของมันไปกินหลายตัวแล้วเด้อ
ไปก่อน
อีหลีแม่ใหญ่ของไก่ป่าเนาะเขาก็ว่าไก่ป่าเนาะฮู้อยู่เขาก็ว่าไก่ป่าคือเก่าหั่นล่ะ
ไก่ก็ตกเอ้ยไปแล้ว
มันบ่มีหยังหมายไว้
ไก่ตกขอนตายนั่นผู้ชมยังได้กิน
มันบ่เกี่ยวโดดล่ะคือพ่อไปกับเกี่ยวนั่นก็ไก่ป่าเนาะไก่บ่มีเจ้าของเขาเอิ้นไก่ป่านะ
คันว่าตกขอนตายก็บ่ได้กิน
เพราะว่าก็เอากระสุนยิง
มันย่างด้วยด้วย
อร่อย
เอาโลดแหล้วหั้นวะ
เราไม่กินข้าวแล้วผู้ชม
โอ้ยคนผู้จอบลักมันก็จอบ
โอเค
มันบ่ได้ยาก
อยู่เสียงแค่สอนอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผู้ชม
คันคือพ่อสิเอาของอ้อมจ้อยบ่เอาพ่อเอาได้เบิดพู้นแหล้วคันว่าสิลักของน้องของนุ่งเว้าถึงว่าคันเถียงอยู่ใกล้นาอยู่ใกล้คันว่าสิเอานั่นน่ะ
คลิปต่อไปก็อาจจะมีซอยจุนะท่านผู้ชม
คันบ่ว่าลิโตน
ใส่ชื่อคลิปบอกว่า เช้ากินซอยจุนะท่านผู้ชม AKR เขาอยากมีบทบาทนะท่านผู้ชม
เขายังมีบทบาท
ถึงว่าบักนั้นให้ดูลาเอาไว้มันจะเป็นไก่กระดูกดำไก่กระดูกดำมันจะเป็นยา
เผ็ดนะท่านผู้ชม
ผู้ใด
อยู่
ตอนนี้ก็เริ่มเผ็ดแล้ว
พ่อตา
บักตาดำๆน่ะ
นะก็จะอิ่มแล้วนะท่านผู้ชม
เอิ้นมาติล่ะ
เริ่มจะอิ่มแล้ว
มันมีสองตัวตัวอยู่ข้างหลังกับตัวอัน
ที่ประมาณ7 นาทีแล้ว
เอิ้นเขากินอันนั้นแน่
กินไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม
รวยกินข้าวเด้อ
แม่กินแล้วบ่มันกิน
บอกนะท่านผู้ชมไก่ตัวนี้ถ้าไม่
นี่บ่ไก่กระดูกดำ
บ่แม่นตัวบักตาดำๆนั่น
ตก คอกตายก็ไม่ได้กินนะ
ตัวข้างหลังแม่นอยู่บ่พ่อตา
ไก่ตกคอกตายเลยต้องได้กิน ตำ บักหุ่งใส่บักหุ่งบักหุ่งก็ตกต้นไม้ตายบักหุ่งบักหุ่งตกต้นไม้ตายจังได้กิน
ไก่ดำตัวนี้ตัวผู้เดะนี่
นี่หน่อไม้ หน่อไม้
นี่บักนี่นี่มันจะสายพันธุ์ไก่กระดูกดำไก่กระดูกดำราคามันจะสูง
ปิ้งปลาแบบ ปิ้งปลา
บ่เกี่ยวแม่นบ่ว่าสีเข้มหรือ
ปิ้งปลาก็แบบ ปลาตกสา
บ่ได้
บ่เข้ม
ตายอะปลาตกสาตายจังได้กินปิ้งปลา
เกี่ยวคือเนื้อกระดูกดำหนังดำเขาไปซื้อเป็นเฮ็ดยาอายุวัฒนะ
ปลาตกสาตาย
มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตัวหางโตโต
อืม มันเป็นไก่แบบ
เออ บักหุ่งกับบักหุ่งตกต้นไม้ตายจังได้กินนี่
ไก่ ซีนมันจะดำเบิดกระดูกก็ดำมันยาอายุวัฒนะ
หน้าสิออกดำดำอยู่เนาะ
ทีนี้ท่านผู้ชมไก่ขาไก่ไก่ที่ตกคอกตาย
ก็ตาย ตู้
ตกคอกตายเมื่อ
ติดพุ่นละ
วานนี้จังได้กิน
มันเว้าโม้หลายอยู่
เล็บมือนาง
ไปพุ่นละ
อืม
ส่งสการมัน
โอ้
สลก
บ่ถนัดดอก
แล้วบักหน่อยมันเดียวกันเด้
ปลาตกสาตายกูเอาเลี้ยงไงวะ
ใช้มือนั่นล่ะ
หมู่มันจะเข้าโรงเรียน
ปลาตกสาตาย
อืม
อ๋อหมอจะว่า
คือจั่งไก่มันตกลงสามันว่ายน้ำเป็นเป็ดอยู่
แม่นเอาอีแกลงไปโรงพยาบาลเกือบตาย
พูดไปทั้งหมดก็โกหกนะท่านผู้ชม
ข่อยนี่แหละเป็นคนเห็นแม่ใหญ่ข่อยขับรถเกี่ยว
บ่ถนัด
โกหกนะท่านผู้ชม
ข้าว เออ
ว่าสิไว้โดนอยู่บ่คลิปเดียวนี่เสียง
เขาน่ะมากินเหล้านำเพิ่น
โอเคนะท่านผู้ชม
ขึ้นว่า
เอออันเพิ่นควักได้ข่อยก็ว่าอีพ่อ
ก็อิ่มแล้ว
อืม
เลาควักหยังควักหยังนะ
คลิปก็9 นาทีแล้วก็
อืม
โอ้ยไปเห็นระบาดบักลึกเนาะ
จบคลิปกันเถอะนะท่านผู้ชมได้เวลาจบแล้ว
อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
เอาพ่อไปโรงพยาบาลแหน่เราอะ
กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง AKR ด้วยนะท่านผู้ชม
โอ้ยเรา ถึงกระดูกได้แม่ใหญ่
อืม
วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่
แสดงว่าเพิ่นสิไปเป๊กเราแล้วเพิ่นสิเมานะแม่ใหญ่
อืม
สัปดาห์หน้านะท่านผู้ชม
เพิ่นจ้างเลื่อยอันนั้นบ่ได้เลื่อย
ใหม่
กดพืชน่ะ
See you again next week นะท่านผู้ชมไป
เลื่อยวงเดือนน่ะ เพิ่นอาจสิไป
ไป